ได้สวยว่ะ
เดี๋ยว
ไปดิ 3-2 ลอง
มา3-2
เจ็บลองพันไปเกี่ยววะ
โอ้โห 2-1 ลอง 5-3 ลองดีกว่า เอา 7-4 ดีกว่า
เลือกเลยเขาจะต่อเราหรือเปล่าไม่รู้แต่เราเลือกอย่างเดียวเลย ที่บ้านของเรา1,000นะ3-2
ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับ
ลองอีก
มาดูเหลี่ยมนอกรอบอีกเหลี่ยมหนึ่งนะครับบุรีรัมย์เดินสายนะครับจับคู่กับเจ้าหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าอาร์ตเจ้าปอนแล้วก็เจ้ายักษ์ชาละวัน3คนนะครับเป็นเหลี่ยมข้ามหัวนะครับเจ้าหนึ่งแรกข้ามหัวกับเจ้ายักษ์ชาละวันนะครับ ปอนยกเข้ามาเอายกล้นเอาเจ้าหนึ่งว่าไงมงไปโดนเกี่ยวเรียบร้อยดี
3,000 3,000 3,000 3,000 3,000 ไม่ได้เล่นผมเล่น
เน็ตพี่พันหนึ่งนะเน็ต
2,000 นะเน็ต
เอาอันนี้5,000เอาพี่
ได้เล่นทุกคนพี่ก็ไป5,000นะ
เอา
ก็พี่บัง3,000พี่2,000 5,000พ่อหนู2
มาเอามาอีก
เอามา
5,000
พี่วันสอง
รวมเป็นเท่าไหร่
เป็น8,000
ทักทายทาง27ท่านนะครับ
เบาๆนะครับแถวนี้เขากำลังเตือนกันอยู่
ขานอกทุกคนนะเบาๆหน่อยนะครับ
แถวนี้ก็จี้กันอยู่
4 ต่อ
ที่สามถ้าเปิดมาเป็นเยี่ยวจะมือกระจายหอดที่เน็ตเขาเปิดมา
ไอ้เบอร์ยัง5,000เอาเดี๋ยวเบอร์นี้5,000เอา2,000 2,000เท่าไหร่2,000 2,000เอา1,000เอาเบอร์นี้เอา
เฮ้ยพูดไปเล่นไงเก่งไม่ได้นะมันอันนี้นะมันพูดไม่เพราะมันเฮ้ยเฮ้ย
เอาเดี๋ยวรวมคนเดียวเลยเน็ตพี่นี่ค่ะหนูไม่เล่นแล้วพี่พูดไม่พอพี่นกบอก
ได้เล่นปะเนี่ยได้เล่นปะเนี่ย
2,000ละ
ไปกินซ้อมมันสิ
2,000อย่างนี้ได้เล่นนี่ได้เล่น2,000นั่นน่ะ
รู้แล้ว
รวมกันเป็น5,000กันหลายคนหมด
ครับทักทาย32ท่านนะครับ บังบังบัง บัง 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 บัง
แรงบอก
เฝ้าสัญญาณไว้แนวหนึ่งไรสดรู้
เกี่ยว
อันนี้ง่ายกว่าบุกเตย
5-4 ต่อ
เอาเปิดหนึ่งเอาเจ้าปอนยกเข้ามาเจ้ายักษ์ปักเข้าให้โดนเกี่ยวเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งยกเข้าไปเอาวิ่ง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 มงไปเรียบร้อยโอ้โห
นี่แล้วจุดปล่อยพลังเต็มที่ แกรอลูก แกตีจังหวะเดียว
อย่าดีใจแรงครูบอกว่าอย่า
ไม่แกตีจังหวะเดียวมันมีลูกจุกจิกที่จะรับง่ายกว่า เงียบเงียบ ไม่เงียบนะครับเงียบ เงียบครับ เงียบ เอาไปเงียบห้ามห้ามห้ามขอเงียบ
6-3นะครับ เอาเสือไปเจ้าปอนเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้ายักษ์ปากเขาให้โดนเกี่ยวยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้ว แชร์แล้วครับป๋าทักทายคุณเจมส์ชนะพลนะครับ ร้านค้า เรียกว่าร้านอะไรนะ เอาร้านค้าที่เปิดใหม่นะครับคุณเจมส์ชนะพลขอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก ปากเขาให้โอ้โหมินิมาร์ทนะครับที่ของเจมส์ชนะพลนะครับ ขอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ น้องอันดาสไลเดอร์นะครับโอ้โหเข้ามาดูเจ้าชาละวันพัดถิ่นนะครับ หรือเจ้า หมีเจ้ายักษ์ชาละวันนะครับ3-6นะครับเอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าหนึ่งบงไปโดนเกี่ยวอุ้ยเจ้าอาร์ตเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ
คนละอย่างคนละคนกับรามอินทราเลยนะ
เรียบร้อยแน่นอนครับทักทายคุณพงษ์หนามแดงนะครับ6-3นะครับเอาเสือไปเจ้าปอนเปิดหนึ่งเจ้าปอนยกเข้ามาอยู่ที่เจ้ายักษ์โบงมาเรียบร้อย3-6แล้วครับเอาเสิร์ฟไม่ข้าม เสมอยักษ์ครับมาครับโอ้โหเจ้ายักษ์แต้มตามด้วยนะครับ3-6 6-3นะครับเอาเสือไปเจ้าปอนเปิดหนึ่งเจ้าปอนยกขึ้นมาเจ้ายักษ์โมงมาเจ้าหนึ่งเปิดเอาวิ่งเองนะครับยกเข้ามาต้องแก้ไขไปก่อนเอาโมงไปเจ้าปอนเปิดหนึ่งเจ้าปอนยกเข้ามาอยู่ที่เจ้ายักษ์โมงมาโอ้โหเสียนกยืนกำลังยืนให้กำลังใจอยู่ลูกมาทางขวาเปิดไม่ทัน
ไม่บอกตีเปิดวันละ500 ลูก
สาธุครับป๋าขอบคุณมากครับ คุณสำราญชัยนะครับ ถ้าถามว่าสนามไหนนะครับเป็นสนาม สวนสยามซอย11นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก เอามวงไปเรียบร้อย เวียงจันทร์ชัดเจนครับป่าทักทายเจ้าเป็ดตะกร้อลาวนะครับ ขาขายหมูก็ขอให้ขายร่ำรวยเด้อเจ้าเป็ดตะกร้อลาวถึงไม่เจอกันอยู่คนละฝั่ง ประเทศเราก็คุยกันทางโลกโซเชียลนะครับ ไอ้มักคือกันยาว6-3นะครับเอาเสือไปเจ้าปอนเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้ายักษ์มงมาโดนเกี่ยวเจ้าหนึ่งออกหลังสนามไป เอาละครับทักทายทั้ง100 กว่าท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเรานำความสนุกความบันเทิงสู่ FG และเพื่อนสมาชิกที่ชื่นชอบกีฬาอยู่ทางบ้านนะครับ ยักษ์เจ็บเข่า แล้วครับ เก้สูงยางเหนือสอพงศักดิ์ ยักษ์ยังไม่เจ็บเข่านะครับแต่ก็เดินกระเพกกระเพกนะครับ3-6นะครับ เจ้าอาร์ตเสิร์ฟมาเจ้าหนึ่งเปิดหัวเสียนกยกเข้าไปเจ้าหนึ่งมองไปเอาโดนเกี่ยวโอ้ย6-3นะครับ อาจเปิดหนึ่งเจ้าปอนยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้ายักษ์มงมาเรียบร้อย
ใครมีงานก็ลาออก ทำไมไม่เทรนน้องเน็ตเปลี่ยนสวิต
เอาเสิร์ฟมาเจ้าหนึ่งเปิด เอายกเข้าไปเอามงไป
เทนี่เขาต้องมีโปรแกรมกินข้าวด้วย ใช่ไหมเขาติด เขาต้องมีตารางการกินข้าวด้วย
6-3นะครับเจ้าปอนเปิดหนึ่งเจ้าปอนยกเข้ามาอยู่ที่เจ้ายักษ์มงมาเรียบร้อย
คิดว่าจะฝังลงเนี่ย มือมา ลาดกลาง
เอา
ประกาศตามหาไอ้เบอร์7ให้หน่อยไปผมบอกเลยบอกเจอหน้ารู้เรื่องไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เบอร์7เนี่ย
ใครเบอร์7
มันชื่ออะไรบาสนี่แหละ บอกเลย
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์คือยกได้แค่นี้แหละ ที่ซ้อมมา
ประกาศเลยนะไอ้เบอร์7ไอ้เหี้ยแม่งเล่นไม่เป็นเล่นนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูนะมึงดูเดี๋ยวมึงเจอกู
ดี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 ลูกนี้
มันชื่ออะไรเนี่ยไอ้บาสเหี้ยอะไรส้นตีนเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูบอกแค่นี้ แม่งเวลากูเล่นแม่งกูเสียเงินสดแม่งไอ้เหี้ย มึงเล่น
3-6นะครับ เอา ออกนะครับ
ตกใจหมดคิดจะเอา สะดุ้งหมด
จริงๆก็ใหญ่นั่นแหละ
6-3นะครับเอาเปิดหนึ่ง เอายกมงมา
ถูกต้องแล้วพี่นกอย่างนั้นแหละ
แต่มันต้องโยกนี่แหละมันต้องผ่านที่ผ่านไปตรงนี้
มันให้จบด้วยการสับอ่ะไม่ใช่ดึงกลับ ถ้ายกสูงมันก็ดึงกลับ
ยกจะยากไปเราชอบยกยาก
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปเจ้ายักษ์พักเขาให้ อยู่ที่เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งเอามวงมา เรียบร้อยดีเกมที่สองหรือพ่อใช่ครับเกมแรกก็เสียนกบุรีรัมย์กับเจ้าหนึ่งชนะไปนะครับ ฝั่งนี้เลยลงต่ออีกคนหนึ่งนะครับให้เจ้ายักษ์ชาละวันไปช่วยแต่ตอนนี้แต้มยังตามอยู่นะครับฝั่ง3คน8-3นะครับเอาเซิร์ฟมา ออกนะครับ เป็นเกมฝั่งทาง2คนขอแก้นะครับแต่ว่าทางเจ้ายักษ์ลงไปอีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้แต้มตามอยู่ที่3-7 3-8นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าหนึ่งมงมาเรียบร้อย ทักทายทั้ง123ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันนะครับเป็นเหลี่ยมนอกรอบเฉพาะกิจนะครับที่สนามสวนสยามซอย11นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง ไปแล้วครับแต้มห่างไปอีกแล้วครับ9-3นะครับ3-9นะครับเอาเสิร์ฟไป ยกเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาเจ้าหนึ่งมงเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โห9-3นะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหลังเท้าเอายก10-3แล้วนะครับตอนนี้ถือว่าห่างเลยนะครับแต้ม เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้ายักษ์มงไว้ โดนเกี่ยวอยู่ที่เจ้าหนึ่งมงมาเรียบร้อยเป็น11แล้วครับตอนนี้ 11-3นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก เอามงไปเรียบร้อย
แต่ก็มันไม่ซ้อมมาด้วยกันเป็นแบบนี้แหละ ขาด
เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้า เอา
ไม่แต่ก็มันไม่ได้ work ไง
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าหนึ่งมงมาเรียบร้อยดี อาท่าเรือนะครับโกแก่มันทุกเม็ดตอนนี้อาท่าเรือแต้มตามด้วยนะครับ ไม่อ่อยนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกอยู่ที่เจ้ายักษ์เข้าไปเรียบร้อย
พี่วัดแปดมาพี่วัด
เอาเสือไปเอาเจ้าหนึ่งเปิด ยกเข้าไปเจ้าหนึ่งมงเข้ามาเรียบร้อยดี11-4นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหัว เอายกเจ้าหนึ่งมงมา11-4เอาเสิร์ฟมาเจ้าอาร์ตเปิดหนึ่ง ยกเข้าไปอยู่ที่เจ้ายักษ์เอามงไป4-11เอายกล้นมานะครับอยู่ที่เจ้ายักษ์มงไปโดนเกี่ยวเจ้าหนึ่ง เอายกเอาล้นมา อยู่ โอ้โหมาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็น5-11นะครับ 5-11นะครับ เอามงมาโดนเกี่ยวเจ้าปอนเอาแล้วอยู่ที่เจ้ายักษ์มงไปก่อนโอ้โหมงไม่ข้ามนะครับ11-5นะครับ เอาเปิดหนึ่ง5-11นะครับ เอาเสือไปเปิดหนึ่ง เอายก เอามงมาโดนเกี่ยวโอ้โห
เดี๋ยวนี้จะเสียได้ก็ต่อเมื่อตำรวจมา เจ้าได้ก็ต่อเมื่อ เดี๋ยวนี้พี่จะเจ้าได้พี่จะตำรวจมากันนะ
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมายกล้นเอา ตอนนี้ฝั่ง3คนแต้มตามนะครับ เจ้าหนึ่งกับเสียนกบุรีรัมย์แต้มนำอยู่ที่11-5เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เจ้าบอลยกเข้าไปเจ้ายักษ์โมงเข้าไปเรียบร้อย ยังล็อกไว้อยู่นะครับ
ไอ้เด็กมันบอกว่าเดี๋ยวดับความสดมันหน่อย
5-11นะครับ
เจ็ดคนก็ไม่เอาแล้ว
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาเจ้าหนึ่งโมงเข้ามาเอาโมงไม่ข้ามเอาแล้วครับได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็น6-11นะครับ
ไอ้เดิม เดี๋ยวมึงบอกว่าเดี๋ยวเจอกันอีกมันบอกเดี๋ยวมึงเจออีกขอได้เปรียบอย่างเงี้ยมันชอบ
6-11นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าหนึ่งโมงมาเจ้าปอนเข้าไม่ทันโอ้โห
เอาใหม่ไหมลูกน้องสู้สู้สู้ลูกน้อง ยังงั้นไม่เป็นไร แต่ลูกพี่ก็จะแย่อยู่แล้วนะ
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้ายักษ์ปักเข้าให้เรียบร้อย
ตอนแรกๆมันไม่ได้ เอาเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเลยต้องจม จะ ไอ้ปอมชอบมาไฮเทคไง
6-11นะครับ
ผมมึงอะ ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ตะก้อย
เอาโดนเกี่ยวเจ้าปอนแล้วอยู่ที่เจ้ายักษ์ว่าจะเป็นแต้มไหมปากเข้าให้ โอ้โหมาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับเป็น7-11แล้วครับ โดนเกี่ยวบ่อยๆนี่โอกาสเป็นแต้มมีนะครับทางเจ้า ยักษ์ชาละวันนะครับจะยกเข้าที่สวยหลายลูก เอาแล้วครับ8-11นะครับเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกเอาเจ้าหนึ่งมงมาโดนเกี่ยวหลังเท้ายกเจ้ายักษ์แปรไป เอาเปิดหนึ่งเอาโยกเข้ามาใหม่ ปากเขาโดนเขาเอาอยู่ที่เจ้าปอน เจ้ายักษ์ปากเขาให้ ยังอยู่เอาเจ้าหนึ่งมงมาโดนเรียบร้อยโอ้โห
7 ลอง 7 ลอง 7 ลอง 7 ลอง
เอาเปิดหนึ่ง เอายกมงไป
7 ลอง 7 ลอง
7-11นะครับ เอาเปิด เอายก เอามงมาเอายังอยู่ไม่อยู่แล้ว
ตอนแรกว่าปอนไส้หวาน
11-7นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก เอามงไปโดนหนึ่งเกี่ยว ยกเข้ามาเอามงมาหยอดเจ้าปอนวางหลังเท้า ปากเขาให้ยังอยู่ ทักทายทั้ง138ท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆที่ยังติดตามมันอยู่ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่สนามสวนสาธารณะสวนสยามซอย11นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกเอายก
7 เป็น207อ่ะ ผมเหมือวันเดียว
เปิด เอายก เอายกล้น
ยังไม่เข้าลูกแรกจับเลยจับเลย ถ้าหมดแปรครับ ได้ ไอ้แปรลูกแรกอะไร
ลูกแรกแปลได้
เอาไม่จับล่ะ
ไม่ได้นะ
เกือบร้อนเลยเจ้า
เอาเธอไม่จับที่
ไว้แล้วสิจับ
ไว้นี่นะสิจับว่าไง
เอาที่จับดีกว่า
จับ
7-11นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา มงมาเรียบร้อย กลับตอนไหนพ่อจีนอนล่ะเอาไปพรุ่งนี้ทำงานกี่โมงเจ้าฟิว พรุ่งนี้ทำงานกี่โมงเอาไปที่ นั่นน่ะเอาไปที่อะไรเอาไปที่เซเว่นด้วยพ่อตามไปเอาที่เซเว่นพรุ่งนี้ เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้ เอายังอยู่ที่เจ้ายักษ์มงไปเรียบร้อย เอาไปที่ทำงานด้วยตอนเช้าพรุ่งนี้เข้างานกี่โมงพิมพ์บอกด้วยตอนนี้พิมพ์บอกด้วยว่าเข้างานกี่โมงพรุ่งนี้
ถามเขาก่อนเขากลัวลูกเสือมึงหรือเปล่า
จริงผมเชื่อ
เขากลัวลูกเสือมึงหรือเปล่ามึงถามเขาก่อน
พลิกตั้งแต่ที่ลงมาเตะแล้วเกมพลิก
ถามเขาจ่ายหมดแล้วชิบหาย เขากลัวไหมถามก่อน
7-11นะครับ
ยักษ์ออกมาเกี่ยวในลูกนึง ยักษ์ออกมาเกี่ยวหน่อย
อันนี้นะบอกคุณนะผมงงมากไอ้สามคนนี้ มันเป็นรองฝั่งนี้ได้ยังไง
โอ้ยตื่นตีนบอกโกมน
ยักษ์ยาไปชมเฮา
11-7นะครับเอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เอาโยกเข้าไปเจ้ายักษ์ปักเขาให้โดนหัวเจ้าหนึ่ง เอาวิ่ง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  คู่นี้แล้วก็เกม13นะครับฝั่ง2คนนำอยู่ที่12 11เกม13นะครับ7-11นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก เอามงยอดมาโอ้โหเจ้าหนึ่งขาตาย เข้างาน9 โมง เข้างาน7 โมงเดี๋ยวพ่อไปเอา ประมาณ 7-8 โมงเดี๋ยวพ่อไปเอาประมาณไม่เกิน8 โมง7 โมงครึ่ง เอายกเข้าไปปักเข้าให้เรียบร้อยเอาไปที่ทำงานด้วยเดี๋ยวพ่อเข้าไปเอาที่ทำงาน เอาเสือไปเปิดหนึ่ง เอายกเอายกล้นมา อยู่ที่เจ้ายักษ์มงไปเรียบร้อยไม่ยังอยู่เอาแล้ว ทักทายทั้ง140ท่านนะครับ 11-7นะครับ7-11นะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาเจ้าหนึ่งมงมาเรียบร้อย
ทีนะครับเอาใหม่ครับเมื่อกี้ครับ
11-7เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้ายักษ์ปักโอ้โห โมงไม่ข้ามนะครับลูกเดียวนะครับตอนนี้ เจ้าหนึ่งขึ้นแท่นนะครับกับขุนโจรมวยป่า 12-7 เกมไม่เกมในแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่ง เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เอายก เอายังอยู่ไหม เอามวงมาไม่ข้ามโอ้โหยังล็อกอยู่นะครับฝั่งเนี้ย แต่ฝั่งขุนโจรมวยป่ากับเจ้าหนึ่งขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ
ไอ้ยักษ์อะไรแพ้ไอ้เหี้ยตีขี้เลยนะมี
แก้เลยแก้ไหม
แก้ไหมเจอ
แก้นะแก้แล้วยังไม่แพ้แก้วันนี้แหละ
7-12นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก เอามวงมาเรียบร้อย
โอ้ย ไปอยู่ ตายดิ
รามอินทราหนาวไหมครับตอนนี้แถวรามอินทรานะครับอุณหภูมิไม่หนาวนะครับ
อากาศกำลังดี
อากาศดีนะครับ
ไอ้อาร์ต อยากกินให้ดูดิ โง่ไหม
24 องศานะครับตอนนี้ แถวรามอินทราสวนสยามอุณหภูมิ 24 องศานะครับ เอาเสิร์ฟทัดเน็ตไป ยังยกเข้ามาเอามงมาเปิดหลังเท้า เอายกอยู่ที่เจ้ายักษ์ปักเข้าให้ โอ้โหมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ตีเข้าหัวแต่ทุกคน
8-12นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก เอาโอ้ยเกี่ยวหลังเท้าออกข้างสนามนะครับ 12-8 เกมไม่เกม เอาเปิดหลังเท้าเอายกเข้าไปอยู่ที่เจ้ายักษ์มงเข้าไป ยังอยู่นะครับยังล็อกร้อยอยู่นะครับ
แปดให้100พี่
8-12นะครับเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอามงมาโดนโอ้โหนึกว่าเกี่ยวติดนะครับ
10มีให้100ครับ10มีให้100
12-8 เกมไม่เกมนะครับ เอาเสือมาเจ้าอาร์ตเปิดหัวเจ้าอาร์ตยกเข้าไปอยู่ที่เจ้ายักษ์มงเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับจบเกม บุรีรัมย์เอาชนะไปด้วยสกอร์ 13-7 นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างข้าวหอมมะลิบังสุรินนะครับ PMJ Sport ของเจ้าบอลเซปัก แล้วก็บุญอุดมสปอร์ต ผู้ผลิตเสื้อพิมพ์ลายจากชลบุรีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับจบเกมการแข่งขันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ